ดูกันช้าๆชัดๆนะคะ เข้ามาในห้องน้ำตกใจเล็กน้อยค่ะ นึกขึ้นได้ อุ้ยไม่ต้องกลัวค่ะ นี่คือเขียดตะปาดนะคะ หรือ ตะเขียดหรือปาดนะคะ บางคนเรียกปาดนะคะ อันนี้อยู่ในห้องน้ำนะคะ โดยพฤติกรรมของเขานะคะ ถ้าเข้ามาในห้องน้ำแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเขามาหาที่วางไข่นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะคะ ครูคลองหรือตามลำรางในกรุงเทพนะคะ น้ำนี่จะเน่าเหม็นหมดเลยนะคะ ซึ่ง เขียดตะปาดนี้หาที่ วางไข่ยากแล้วนะคะ ซึ่งก็ แทบจะหา เขาไม่ค่อยจะเจอกันแล้วนะคะ ถามว่ามีพิษไหมนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยโดนตัวเขานะคะ ตัวเขานี่ ผิวจะลื่นๆเย็นๆนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ก็โดนก็ไม่เห็นมีพิษร้ายแรงอะไรนะคะ ไม่แสบไม่คันนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำให้เขาตกใจนะคะ ตกใจแล้วเขาก็ เหมือนแบบไม่มีทางไปอะค่ะ เขาก็จะมีปล่อยฉี่นะคะ ออกมาบ้าง ก็จะเป็นกรดอ่อนๆนะคะ เคยโดนที่แขนนะคะ ก็ไม่ได้มีพิษร้ายแรงอะไร อาจจะแสบเล็กน้อยนะคะ เหมือนฉี่ ทั่วๆไป เหมือนฉี่เด็กอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าวิธีการไล่เขานะคะ ก็สามารถที่จะเข้าด้านหลังนะคะ แล้วจับเขานะคะกำให้แน่นนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วเอาไปปล่อยได้เลยค่ะ ถ้าเรากลัว เพราะว่าเขาไม่ได้มีอันตราย แต่ว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ งูอาจจะเข้ามาได้นะคะ เพราะว่างูอาจจะเห็นเขาเป็นอาหารนะคะ แต่ว่าโดยพฤติกรรมของเขาแล้ว ถ้าเขาเข้ามาในห้องน้ำเราแล้ว ไม่ได้มีพื้นที่เหมาะสมที่จะวางไข่ เดี๋ยวเขาก็ไปเองนะคะ แต่ถ้าคนในบ้านเรากลัวนะคะ เราก็ จับเขาไปได้เลยค่ะ ส่วนเราจะไล่เขียดตะปาดยังไงนะคะ เดี๋ยวขอคิดวิธีก่อนค่ะ เพราะว่าก็สงสารเขาเหมือนกัน ถ้าเอาไม้ไปแหย่อะไรเงี้ย เดี๋ยวอาจจะจับออกไปนะคะ ถ้าคลิปหน้า จับเขาหรือเอาเขาออกไปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากนะคะ วันนี้ก็ พามาดูเขาก่อนนะคะ ว่าเราเจอเขียดตะปาด2ตัวนะคะ ซึ่ง ดูจากพฤติกรรมแล้วน่าจะเป็นคู่กันนะคะ มาหาที่วางไข่นะคะ นี่นะคะซูมไปใกล้ๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่น่ากลัวแล้วเขาแทบจะไม่ขยับเลยค่ะ นะคะ